เอาเลยครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม inZOI นะครับจากการที่อันนี้เนี่ยเป็นการแต่งตัวละครก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มเล่นในเมืองนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าผมแต่งไปประมาณเกือบเกือบจะครึ่งชั่วโมง <laughs> หรืออาจจะมากกว่านั้นไปแล้วก็ได้ แล้วเราก็ได้ตัวละครที่หน้าตาคล้ายผม แต่ว่าหล่อกว่าผมนิดเดียว การแต่งตัวกับตัวละครและหน้าตาก็เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของเอ่อไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมเลือกเป็น Dreamer นะครับก็คือเป็นสบายๆ เป็นมิตร แต่ว่าไม่เด็ดขาดเดี๋ยวนะเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ คือมันมีให้เลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ Leader Adventure Collaborator Explorer Adventure นะเป็นคนที่ร่าเริงนะเปิดเผย แล้วก็มีความมั่นใจ Perfectionist อันนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าทุกๆอย่างต้องเป๊ะใช่ป่ะ รู้สึกว่าไม่น่าจะเหมาะกับเราสักเท่าไหร่เครียดเกิน <laughs> ผมเอา Adventure ละกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เลือกไลฟ์สไตล์ของเราเสร็จแล้วนะครับ เออเหลือตั้งชื่ออีกนะครับ เออชื่อ Snoopy last name ก็ซิปไปอ่าเสร็จแล้วจากการแต่งตัวประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงบวกกับการคิดชื่อแล้วก็เลือกลักษณะนิสัยเราไปอีกประมาณสิบนาที <laughs> เราก็ถึงเวลาที่จะเข้าไปในเมืองกันแล้ว Complete so เอกจัดไป Complete Add Family Member อันนี้คืออะไร น่าจะครอบครัวเราหรือเปล่า เดี๋ยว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 เอ่อตัวละครเดียวก็พอแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า เยอะไปตาแตก เย้ มาแล้ว เรามีเงินติดตัวอยู่ตอนนี้เนี่ยห้าหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเลือกอะไรอะที่อยู่เหรอ ว่า street ว่าจะอยู่แถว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 ไหนนะครับ ผมขอริมชายหาดครับ ตรงนี้ผมจองและผมจอง อ๋อ แล้วก็มันจะมีราคาบอกตรงนี้ด้วยนะว่าราคาเท่าไหร่ในการซื้อที่ อันนี้เนี่ยสี่หมื่นโหสี่หมื่นอันนี้สี่หมื่นสองอันนี้สามหมื่นห้าอันนี้หนึ่งหมื่นคือคุณลองคิดดูเรามีเงินติดตัวอยู่ห้าหมื่นห้าแล้วเธอซื้อตรงนั้นที่เนี่ย <laughs> โอ้หมดเลยเหลือหมื่นห้าแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ใฝ่ฝันผมอะผมอยากอยู่ตรงนี้ริมชายหาดนะคุณละล้าดีจัดไปการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะถ้าเกิดคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบใจคืนเงินไม่ได้นะ มาแล้วครับเย้โอ้โหอันนี้ Create Zoi Map Layer อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเอ่อโหมดในการสร้างบ้านใช่เปล่าหรือเปล่าไม่รู้นี่มาแล้วเย่โอ๊ยอะไรอ๋อรูปแบบบ้านให้เราเลือกวางนะครับอือคือเราต้องวางตั้งแต่โครงบ้านใหม่เลยด้วยเนี่ยซึ่งก็มีเงินอยู่หมื่นห้านะครับซื้อได้สูงสุดก็ <laughs> บ้านหมื่นสี่โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นสี่หมดนี้แล้วผมจะเหลือตั้งกี่บาทอะผมจะเหลือไม่ถึงร้อยตอนนี้ก็มีอยู่หมื่นห้านะเอาแบบเก้าพันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราอาจต้องเอาไปทำงานนะหาเงินมาเดี๋ยวค่อยขยายบ้านนะก็ได้ ตอนนี้เอาแบบที่พอมีพออยู่ไปก่อนโอ้โหเช็ด feel แบบตรงนี้โคตรอารยธรรมแล้วดูว่า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยกลายเป็นบ้านตาลเองอะตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนละกันนะ แล้วก็สามารถปรับแต่งรูปแบบบ้านได้ด้วยนะครับนี่ครับต่อให้มันเป็นบ้านโทรมๆขนาดไหนแต่ว่าคุณสามารถทำให้เป็นบ้านโทรมที่ดูดีได้เอาละแต่งตัวครึ่งชั่วโมงนะครับสร้างบ้านอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เยี่ยมยอดอ๋อแต่ว่าบ้านเนี่ยถ้าเกิดเราจะเพิ่มของเนี่ยนี่ไงราคาสองบาท M ตอนนี้เนี่ยในเกมเป็นหน่วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่านี่ไงราคาสองอ่ะอันนี้ก็เพิ่มไปสองอันนี้หกสิบเป็นประตูรั้วเข้าออกเออตอนนี้ผมต้องประหยัดเงินนะครับเราเอาแบบที่มันพออยู่ไปได้ไปก่อนละกันเราซื้อของที่จำเป็นก่อนก็คือเตียงอ๋อเตียงอ๋อไม่มันมีของแถมให้หมดแล้ว นะครับส่วนพวกนี้ก็คือของหรูหราที่ไม่จำเป็นสำหรับเราณตอนนี้นะตอนนี้ผมแค่มีบ้านก่อนก็พอเดี๋ยวเราค่อยมาพัฒนาให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้จัดไปประมาณนี้ก่อนเย่และแล้วนี่แหละครับบ้านผมเดี๋ยวนะ กระเพง <laughs> โอ้ยอ๋อกระเพงมันยังอยู่อะตกใจผมดูว่าบ้านมันแถมมาให้แค่โครงแต่มันไม่แถมกำแพงอะไรงี้ นี่ครับบ้านเราก็น่าอยู่อยู่นะ แล้วก็ตัวเรานะมีค่าความนี่ไงหิวน้ำหิวอาหารต้องการนอนต้องการเข้าห้องน้ำแล้วก็อารมณ์นะครับแล้วก็โซเชียลก็คือการพบปะผู้คนแล้วก็ recognition เอ่ออันนี้ชูต้องการรับการยอมรับจากคนอื่นนะครับจากโซยคนอื่นเป็นการเข้าหาผู้คนประมาณนั้นใช่เปล่าอันนี้ energy เนี่ยพลังงานเอาละครับการใช้ชีวิตของเราก็น่าจะยุ่งยากพอสมควรอยู่อะตอนนี้ผมต้องเริ่มจากการเดี๋ยวขอไปดูก่อนรอบๆบ้านนะว่ามีพื้นที่อะไรให้พอให้เราเนี่ยได้หางานทำบ้างวิ่งดูรอบๆหน่อยสิถ้าเกิดนายเครียดนี่เล่นซะหน่อย <laughs> เล่นบาสด้วยอุ้ยการเล่นบาสนะเรามีเลเวลด้วย แล้วก็โอ้มีไม้เบสบอลตรงนี้เอาไปทำอะไรอ่ะฝึกขวดลมเหรอเฮ้ย เอ้า โดนหัวใครกูไม่เกี่ยวนะ ไปดีกว่า ไปเดินดูรอบเมืองก่อนดีกว่ามีตรงไหนน่าไปบ้างนู่นสวนสนุกเช็คดูหน่อยว่ามีอะไรหรือเปล่าที่น่าเป็นละลาไม่แน่อาจจะมีอะไรน่าเล่นแล้วก็นี่ตรงนี้มันจะมีค่าของการฟิตเนสด้วยนะเพื่อเออเขาเรียกว่าออกกำลังกายบำรุงสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นชามนะครับก็คือจะมีจานข้าวไม่ใช่เป็นเรื่องของค่าความสนิทเกี่ยวกับการดึงดูดใจนะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้นายนี่ดูดีเหมือนกันนี่ผมจะดูหล่อเท่ขึ้นมาได้ยังไงก็น่าจะเรื่องการแต่งตัวนะครับแล้วนี่เดินไปไหนเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็น skill programming นะครับก็คือเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าคนเขียนโค้ดอาจจะขายโค้ดโปรแกรมอะไรงี้แล้วนี่อะไรเนี่ย พี่ไปเดี่ยวไมโครโฟนเฉยเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็น skill critical thinking นะครับก็คือเราสามารถที่จะเขียนนะครับก็คือการวาดรูปเออเขียนนิยายอะไรประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เราก็มาเดี่ยวไมโครโฟนแล้วเดี๋ยวพี่เดินมาเดี่ยว ให้ใครฟัง เหงาจัด <laughs> โอ้แล้วก็เหมือนเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วด้วยนะนี่ไงมาเล่นบาสกันไอ้หนุ่มเสียดายที่มันไม่มีแป้นบาสอันเนี้ยก็โยนรับลูกอย่างนี้ละกันเหงาเงาดีเอว สวัสดีครับผมว่าจะมาซื้อไอศครีมครับราคาสองเหรียญนะจัดไป อืมแล้วก็โอ้ผมยืนกินคงจะไม่อร่อยต้องนั่งกินเนี่ย ชื่นใจ อ่า อือเดี๋ยวนะพี่เลียได้สองคำหมดแล้ว ยังเหลืออีกเป็นตั้งสามก้อนเลยนะตะเกียก็รีบทิ้งเช่เอ้ยมีเจ็ตสกีด้วย ขี่ได้เปล่าอ่ะขี่ไม่ได้อะโธ่เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมเล่น surfboard ได้กันเหรอโอ้จะได้โต้คลื่นอ้าวถอดเสื้อแล้ว เอิ่ม จินตนาการว่าผมกำลังโต้คลื่นอยู่อะวิ คนเหงาเลยพี่ชาย <laughs> ขอแต่งตัวก่อน Change the everyday อืมแต่ว่าเหมือนเราจะหิวข้าวนะครับเดี๋ยวผมไปหาร้านข้าวก่อนละกันนะว่ามีข้าวอะไรน่ากินบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเรากลับบ้านไปคุยหาของในตู้เย็นก็ได้นะแต่ว่าโอ้ไม่ผมอยากไปเดินทัวร์รอบเมืองซะด้วยสิและแน่นอนว่าดู map ดีกว่าอันนี้ art gallery อันนี้แบงค์ร้านกาแฟนี่ไงไปคาเฟ่ดีกว่าเย่รถเมล์เอ้ยนั่งรถเมล์ไปได้เปล่าและแน่นอนนะว่าถ้าเกิดเราจะข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายนะครับหยุดรอไฟแดงไฟเขียวด้วยผมไม่อยากให้ตัวผมนี่อยู่ได้แค่วันเดียวแล้วก็ไปเกิดใหม่อินเซไคซะก่อน เย้ ขอติดรถไปลงร้านกาแฟหน่อยนะครับมาเลยแล้วก็ต้องวิ่งไปอีกสักแป๊บหนึ่งนี่ไงร้านกาแฟ มาแล้วครับขอกาแฟกับโดนัทสักก้อนสองก้อนนะครับผมหิวมากเลยออเดอร์สามเหรียญราคายังไม่เท่าไหร่นะเนี่ย เออเอาอันกลางไหมอืมมีเหมือนจะมีไส้สตรอเบอรี่อืม เออรสชาติเหมือนไก่เออนั่นไส้สตรอเบอรี่ อืม นี่หลอดอาหารขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วนะครับยังไม่อิ่มอย่างนั้นเหรออย่างนี้ต้องอีกสักก่อนผมต้องการอะไรที่มันเป็นแท่งๆอ่ะอันนี้สักสามเหรียญละกันอ่ะอืมแต่ว่าผมชอบสตรอเบอรี่ก็ยังคงสอยสตรอเบอรี่ไปกินอยู่ดี อ๋อ happy กินขนมปังแทนข้าวแล้วอ่าเต็มกระเพาะเลยพอก่อนนะใช่เรากินเสร็จเราก็ต้องเก็บกวาดด้วยนะครับ เดี๋ยวมึงทิ้งไปทั้งถาดเลยเหรอตรงนี้มันจะมีเกมปาเป้าด้วยนะครับอ่าเล่นซะหน่อย ว่าแต่มันใช้ปลาเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่มันบอกไม่ผมปาเอง โหนี่ถ้าเกิดให้ผมปาเองนี่ตกเป้าเป๊ะไปแล้วอะโปรดเถิดพี่ ว้าแล้วปาตรงที่เดิมอะ ตรงกลางอะตรงกลาง ตามึงเบี่ยงขวาหรือไงเนี่ยปาตรงกลางเนี่ยเจ๋งเลยปาไม่ตรงเป้าวิแล้วก็มีสกูตเตอร์ด้วยอันนี้เช่าได้เปล่า เช่าไม่ได้เว้ยอันนี้น่าน่าจะของคนอื่นนะครับ อันนี้มันไม่น่าเช่าอ่ะอันนี้น่าจะดู ถ้าเกิดเราไปเผลอหยิบมาเลยเว้ยคุณตำรวจใช่ครับเกมเกมนี้เราสามารถทำอะไรก็ได้ แน่นอนว่าอาจจะกวนตีนตำรวจก็ได้ด้วยแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวติดคุกหวัดดีวิลสมิธมายืนรอตบคริสล็อกเหรอไปเลย เอาเป็นว่าผมขอกลับบ้านก่อนละกันนะครับมาแล้วครับบ้านผมตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าตึกโคตรหรูแล้วดูว่า <laughs> ดูของในตู้เย็นหน่อยนะ make food เอ้ยทำอาหารได้ว่าแต่เรามีสูตรทำอาหารอ่ะนี่ไงมีทำพายได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการทำอาหารเนี่ยนี่ไงมันจะมีการ level up ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้การทำอาหารเราเลเวลศูนย์ผมว่าถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยนี่ไงมันจะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสามการทำอาหารก็จะเยอะขึ้น แล้วก็กินชิ้นหนึ่งผมว่าน่าจะอิ่มเลย อ่างั้นก็ทำอาหารแบบง่ายๆก่อนเลยแล้วกันสลัดสิบเหรียญก็เหอะ เออจ่ายสิบเหรียญซื้อของมาปรุงอาหารก่อนด้วย สับโอ้โหสับสมจริงมาก ดูดิใช่สลัดทำไม่ยากแต่ว่าแดกได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องแล้วก็คลุกคลุกนะเป็นอาหารหมา <laughs> คลุกคลุกกันให้เข้าที่ใช่ตอนนี้ก็เริ่มปั้น skill แล้วอ่ะเป็นเลเวลหนึ่งนี่ไง เวลไปแล้วเรียบร้อยคราวนี้ก็เป็นสลัดที่กินได้แล้วนะครับยำยำยียีอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เรายังไม่ค่อยหิวเลยผมเก็บไว้ก่อนเนี่ยแม่ เก็บใส่กระเป๋าอ่ะ เอ้ยเก็บได้ นี่มีอะไร <laughs> โอ้โหรู้สึกเหนียวเหนียวไข่สงสัยน้ำสลัดมันย้อยลงมาแล้วก็ประตูนะครับคนที่ว่าจะให้เข้ามาได้นี่ก็ Family Only กับอันนี้ก็คือคนที่คุณรู้จักจะเข้ามาได้เอ่อผมว่าเฉพาะ ครอบครัวเราละกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีหรอกแล้วก็ตอนนี้ I want eat spicy อุ้ยผมต้องการกินของเผ็ดๆอย่างนั้นเหรอของเผ็ดๆเหรอ spicy อันนี้ breakfast chicken อันนี้สลัดตัวบ็อกกี้เหมือนสูตรอาหารที่เราทำได้นี่มันจะไม่มีของเผ็ดๆเลยทั้งนั้นผมสามารถสั่งของออนไลน์มาได้หรือเปล่าครับสั่ง Work Programming อ๋อนี่ไงเราสามารถ create วิดีโอ ทำงานได้กับ Compose Music ผมลองเขียน programming ก่อนละกันนะนี่ไงถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมขายผมว่าน่าจะได้เงินดีด้วยมั้งเนี่ย อันนี้เป็น plug อันนี้ก็มีการเขียนโปรแกรมอยู่สองรูปแบบนะตอนนี้เนี่ยก็คือเลเวลศูนย์เนี่ยมีเขียน plugin กับเกม mod plugin นี่ก็ผมว่านี่ไงจะขายได้ ยี่สิบถึงห้าร้อย โดยประมาณส่วนเกมเนี่ยจะขายได้ ยี่สิบถึงห้าร้อย เหมือนกันเฮ้ยผมว่านี่แหละนี่แหละรายได้ของเราอย่างนั้นก็ตอนแรกหน่อยก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าต้องเขียนเองนะอันนี้ก็ request modern region นะ mod ก็คือเพิ่มภารกิจ อ่าให้กับเกม อาร์ พี จี ผู้เล่นคนเดียวนะครับอ่าเขียนเลย developer จัดไปมี request มาแล้วก็เขียนเลยแล้วกันนะครับ ทำงานนานหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องลองอ่ะอย่างน้อยก็ขอขึ้นมาสักเลเวลหนึ่งผมจะได้รู้ว่าโปรแกรมอื่นๆนี่มันจะได้ราคาเท่าไหร่อย่างน้อยก็วันละห้าร้อยดิผมไม่อดตายแน่ๆ <laughs> เพราะว่าอาหารจานนึงก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นี่ไงเลเวลหนึ่งเขียนอีกเอาอีกสักนิดหนึ่งนะเออทำงานโคตร happy เลยเออ <laughs> จะหลับอยู่แล้วโอ้โหแล้วต้องรอโหลดไอ้หลอดเนี่ยเอาไว้มันเสร็จนะครับแล้วมันถึงงานเสร็จขอดูหน่อยซิเวลหนึ่งปลดล็อกอะไรมาบ้างอ๋อนี่ไงอ๋อไม่มันยังเขียนค้างไว้อยู่อันนี้คือเราน่าจะยังไม่ได้ตังค์ครับมันต้องทำยาวๆเลยใช่เปล่า ลบทิ้งก็ได้นะแต่ว่าเอาลบทิ้งก็บอกว่าอุตส่าห์มาได้ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ขออีกสักนิดอ่ะยาวๆไปเรื่อยๆแล้วกันทำงานแบบ fast ไป โอ้โห ปั่นรัวๆโอเคพักก่อนจากการที่ผมนั่งพิมพ์มาโคตรนานแล้วเนี่ยผมรู้ได้เลยว่างานมันไม่ใช่อะไรที่เสร็จได้ในแค่วันเดียวหรือสองวันเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวร้อนแต่งเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพันสาม ผมขอไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในเมืองนี้ก่อนละกันเนี่ยใช่ครับผมต้องมีเพื่อนบ้านแล้วเดี๋ยวนะ สีส้มอย่างนี้โอ้ผมนึกว่านักโทษหลุดออกมาแฟชั่นแล้วเนี่ยส้มทั้งตัวเลยแล้วชุดก็เหมือนด้วยแล้วก็ I want to draw ต้องการวาดรูปภาพกราฟฟิตี้อ๋ออันนี้เป็นค่าความต้องการของเราแล้วนี่ไงขึ้นมาสองอย่างแล้วต้องการของกินอะไรเผ็ดๆกับต้องการวาดรูปแล้วก็เอฟเฟกต์ก็คือจะได้รับเงินเหมียวโบนัสอ่ะนะอ๋อเงิน M เนี่ยคือเงิน M เหมียวนะเหมียวสโต <laughs> นี่ไง ซื้อได้เมียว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 หรือว่าถ้าเกิดจะให้พูดก็คือตอนนี้ผมมีเงินอยู่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง เหมียวค่าเงินโคตรน่ารักเลยเอาคุณเล่นพาร์ทเลยครับเนี่ยผมขอเล่นด้วยได้ไหมเหงาครับ <laughs> ผมเหงาผมเบื่อด้วยเออนี่แหละขึ้นมาแล้วค่าความเบื่ออ้าวเจ๊เก๋ไม่ยอมเล่นด้วยครับเล่นคนเดียวเป็นแมวน้ำเลยอู้อู้อู้ไม่มีใครเล่นด้วย มูดแบบ <laughs> เหงาข้างนอกคงรบกวนชาวบ้านเหงาในเต็นท์ดีกว่า <laughs> เออชีวิตมันเศร้าขอหาอะไรกินแบบอุ๊ยเจ๊เล่นตุ๊กตาเอ้าไม่ได้เลย เออสดชื่นขึ้นแหละ แล้วก็ตะกี้ผมเห็นเจ๊เขาเล่นเขาไม่แน่เลยครับเดี๋ยวดูผมแล้วกันนะเจ๊จัดไปสำหรับผมนี่เกมคีบนี่ผมบอกเลยสบายๆใสๆอยู่แล้ว นั่นเอง ตั้งห้าเหรียญเอ้ยคิดว่าผมจะยอมเลย <laughs> ผมต้องได้กลับบ้านไปสักตัวได้เก็บใส่กระเป๋าเอาไว้นอนกอดคืนนี้ คิดไปเออได้แล้ว นี่ยา ไม่ครับ ไม่ได้ตุ๊กตาเมื่อกี้เหรอ กูเลยว้าย เฮ้ยอีดอกนี่กวนตีแล้วอันนั้นผมหยอกนิดเดียวอะไปไปมาๆเริ่มหิวข้าวอีกแล้วเนี่ยขอซื้อฮอทดอกกินละกันวันนี้ขี้เกียจทำอาหารด้วย นี่ห้าเหรียญ ก็ <laughs> ยังดีกว่าเอาไปเล่นตุ๊กตา เออเดี๋ยวก็อืมได้กินสักหน่อยก็ดีอ่ะนี่ขึ้นมาเลยโอ้โหขึ้นมาเร็วมากวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขดีนะครับนี่ไงเย่ยิ้มแป้นเลยกลับบ้านมาขอนอนก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวตื่นมาเราจะมานั่งพิมพ์โค้ดต่อเอาไว้เสร็จโค้ด mod เกม แล้วก็ดูในกระเป๋านี่ไงมันจะมีโค้ด mod เกมอยู่แล้วก็ตุ๊กตานะครับอันนี้ได้มาเพิ่งได้มา place นี่ไง place ได้นี่ <laughs> ตอนทำงานมองไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เราจะได้มีกำลังใจว่าผมจ่ายกันแค่สิบเหรียญก็ได้ตุ๊กตามาแล้วอ่ะแถมได้เอาไปขิงชาวบ้านด้วยอย่างป่าเถื่อนแล้วก็เดี๋ยวนอนก่อนละกันนะครับตอนนี้พลังงานจะหมดหลอดแล้ว นอนก่อนนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยอืมวิ่งวิ่งโอ้หนึ่งวัน unhappy จะลืมเยี่ยวไม่งั้นฝันเดียวที่จะเป็นจริงก็คือผมจะเยี่ยวแตกใส่เตียงอ่ะใช้ก่อนเออ เฮ้อลืมถอดกางเกงเยี่ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไปซักละกันนอนก่อนแอนนอนจริงแล้วคราวนี้เออ เฮ้อต้องการตกปลาพรุ่งนี้ก็ได้ เออ
Day two.
ตื่นมาจะตีสี่เอาวะกำลังดีงั้นเดี๋ยวผมขอทำอาหารก่อนเลยแล้วกันนะครับใช่ยิ่งทำอาหารแล้วมันยิ่งเป็นประโยชน์ต่อเรานะผมจะทำแพนเค้กกินกันเช้าๆเนี่ยกำลังดีเลยสลัดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เป็นอาหารสำรองไง เอาแล้วตอกไข่แล้วก็คนเข้าไปในถาดตีไข่เอาให้มันเป็นฟองก่อนด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็พอฟองมันแข็งตัวเสร็จแล้วจากนั้นก็เอาไปลงกระทะแล้วก็ทอดเอาให้มันฟ่องฟูเอาให้มันกลายเป็นแป้งแพนเค้กอ่ะอืมหอมกลุ่นทะลุจอเลยโอ้ยโคตรหิว อ่าพอทอดเสร็จแล้วจากนั้นก็ราดโรยด้วยน้ำผึ้งแล้วก็กล้วยแล้วก็เบอร์รี่แล้วจากนั้นก็เด็ก อืมโอเคกินหมดแล้วนี่ล้างจานทาถูแป๊บ โอ้โห ถูแบบ กะเอาให้จานแตกอะเสร็จแล้ว ว่าแต่เราทำความสะอาดบ้านได้หรือเปล่าวะเนี่ย clean นี่ไง use mop ทำความสะอาดเพราะว่าตอนนี้เรามีอาการรู้สึกอึดอัดใจที่บ้านเรามันสกปรกอะนะนี่วิงวิง โหพื้นลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดอะแล้วก็ห้องนอนด้วยนั่นไงก้นบุหรี่เพียบ <laughs> ทำความสะอาดก่อนด้วยเรียบร้อยเอาเตียงด้วยครับฉีดสเปรย์เอาให้กลิ่นหอมฉุยตอนนอนผมจะได้รู้สึกเหมือนนอนอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ห้องน้ำก็ด้วย ทำความสะอาดเลเวลหนึ่งฉีด นี่ clean up ตัวก็ยังมีความอึดอัดใจนะครับสงสัยทำงานลูกค้าสั่งมาทำงานยังไม่เสร็จดีหรือเปล่า กังวลใจทำงานยังไม่เสร็จดีเลยงั้นก็ทำงานต่อแล้วกันมัน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ จัดไปทำงาน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โปรแกรม complete เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระเป๋าเราเหรอพร้อมเอาไปขายนะนี่ไง ขายไงห้าสิบโหในโคตรน้อย quality medium นี่ไง sell เดสิบเมียว อุพิมพ์อยู่วันครึ่ง เออมีที่ดีกว่านี้เป็นนักเขียนนี่ไงไว้ได้ประมาณสิบห้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า โห แบบ romance หรือเขียนเรียงความโอ้เพราะว่า คนน่าจะชอบความโรแมนติกนะ เอาแต่เดี๋ยวค่อยทำก่อนแล้วกันพอดีตอนนี้ผมก็ได้เงินมาจำนวนนึงได้เงินมาห้าสิบเหมียวก็แล้วก็เหมือนเนื้อตัวจะสกปรกนิดหน่อยขออาบน้ำเลยแล้วกันครับอู้ชื่นฉ่ำตอนนี้เนี่ยความต้องการโคตรเยอะเลยอันนี้ต้องการชื่นชมตัวเองในกระจก mirror แต่ผมไม่มีกระจกคือตอนนี้ตัวละครเรามันมีความอึดอัดใจนะประมาณว่านี่ไงความต้องการเยอะ แล้วแบบ ให้ตายเถอะพี่แต่ละความต้องการของพี่นี่โปรดเถิด แบบ จ้ะจ้ะอันนี้พี่อึดอัดใจหรือว่าของขัดอย่างนี้เราต้องไปหาอะไรสนุกสนุกทำพร้อมกับการพูดคุยกับผู้คนเพื่อไม่ให้ตัวเรานั้นเครียดตุยซะก่อนงั้นก็เล่นบาสก่อนละกันน่ะกับพี่ชายคนเนี้ยที่เขากวาดถนนทุกๆเช้าพี่ๆเล่นกับผมหน่อย <laughs> ผมเหงาผมเครียดด้วยเอ้า เย้า เอ้าผมยังรู้สึกอึดอัดใจอยู่เลยเออร้านไอติมปิดด้วยเอออะไรเนี่ย ได้กระเป๋าอะไรมาอยู่ๆทำไมมีกระเป๋าอะ What อ๋อไปไปโรงเรียนอ๋อเออวันนี้มันวันจันทร์นี่ว่าก็พอดีผมเลือกตัวละครที่เราไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นคนทำงานนะแต่ว่าเป็นเด็กนักเรียน <laughs> ลืมโรงเรียนครับโรงเรียนโอ้โหยืนรอไฟแดงก่อนแป๊บนึงไปสายแล้วมั้งเนี่ยนี่มันแปดโมงเช้าแล้วเรียนก็เรียนติดเท่าไหร่ <laughs> อาจารย์ด่ายับแน่อ๋อหิวข้าวด้วยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปกินที่โรงเรียนไปเรียนก่อน วันนี้ไอ้น้องแกก็มาสายเหมือนกันเหรอเฮ้ยขนาดเด็กเขายังมาสายเลยผมคงจะอาจารย์คงจะไม่โกรธอะไรมากหรอกมั้งโอ้ตัวก็จะไปเรียนผมหิวน้ำเดี๋ยวขอดื่มน้ำสักขวดก่อน อ่า ทำใจให้ร่มๆเข้าไว้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดอาจารย์คงไม่ด่าหรอก แล้วก็ไปเรียนก่อนนะนี่ไง go to school อาจารย์ตอนนี้เตรียมเช็คขาดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเด็กคนอื่นเขาตัวแค่ประมาณนั้นน่ะแต่เรานี่เหมือนจะ <laughs> โตกว่าเพื่อนเลยเนี่ยโอ้ขอมาเรียนก่อนนะครับ แล้วก็มีขึ้นคำถามมาด้วยนะครับโอ้ไม่นะฉันลืมไปว่าฉันต้องสอบอะไรบ้างอ่ะมันจะส่งผลต่อเกรดของฉันแน่ๆเลยฉันไม่ได้เตรียมตัวมาเลยแถมโจทย์ก็ดูไม่ค่อยคุ้นซะด้วยตัดสินใจ แอบดูข้อสอบกับเพิ่มความสามารถเพิ่มความสามารถไปก่อนทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็ปรากฏว่าโอ้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นน่ะ ฉันตั้งใจว่าจะทำเต็มที่แล้วก็ที่น่าประหลาดก็คือมันค่อนข้างที่จะง่าย เออเป็นไงครับดีที่เราไม่ไปลอกผมว่าโดนไล่ออกอะเผลอๆอันนี้ก็คือเรียนอยู่แต่ผมกรอเวลาไปครับแบบรวดเร็วไม่รู้ว่าเลิกดีเท่าไหร่ <laughs> Want to play basketball โอ้อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านไม่เป็นไรหรอกนี่ไงความต้องการมันมาอีกแล้วอะแล้วเหมือนเราจะเรียนนี่โอ้โหเรียนนานซะด้วยเรียนแบบเรียนยาวเลยอะ ออกมาก็ไม่ได้ด้วยต้องเรียนเอาให้เสร็จ โอ้ จะพักเที่ยงแล้วจะพักเที่ยงแล้ว กริ๊ง เย้เสร็จแล้วครับโอ้ใจเย็น bro ใจเย็น bro ใจเย็นเรียนเสร็จแล้วนะครับโอ้ผมรู้สึกว่าทั้งวันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะหึแล้วก็มีอะไรด้วยเหมือนจะเป็น quest รายงานเกี่ยวกับเอ่อผลกระทบของไมโครพลาสติกอันนี้ก็เป็นรายงานของเราด้วยนะที่เราต้องไปทำอ่ะนะก็คือไปทำที่คอมนะครับแล้วก็เรานะต้องไปอ่านบทความด้วยเอาไว้ใช้เตรียมสอบสินะวิธีการคิดให้แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ต้องเตรียม for debate เตรียมดีเบตด้วยกับอันนี้เนี่ยอ่านบทความกับเขียนเรียงความซึ่งเราจะมีเวลาแค่หกชั่วโมงนะโอ้โหเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนนะถ้างั้นที่บ้านเนี่ยผมเห็นมันมีการเขียน เรียงความอยู่แต่ว่า ให้ไปอ่านนี่ไปอ่านจากที่ไหนวะนั้น อ๋อเออใช่มันมีห้องสมุดแอะไหนวะอันนี้แบงค์สตูดิโอนี่ไง เอ อาร์ Library แล้วอยู่ใกล้ๆบ้านเอ้ยเดินข้ามถนนมาก็เจอแล้วดีเลยทีเดียวใช่ครับเพราะว่าผมยังเป็นนักศึกษาผมก็เลยต้อง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้เอาเข้าจริงนะผมน่าจะเลือก ตัวละครเราตอนที่เป็นอยู่ในช่วงวัยทำงานแล้วอะน่าจะมีอิสระมากกว่านี้อันนี้คือพอเราเลือกวัยเรียนปุ๊บนี่โอ้ยุ่งเลยอันนี้ก็ถนนคนข้ามอยู่นะเออ เดี๋ยวผมต้องขอไปเขียนเรียงความก่อนด้วยนะครับมีเวลาหกชั่วโมงกับยี่สิบนาทีเอาไว้ใช้เตรียมสอบอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวละครเรานะมีความรู้สึกอึดอัดใจตั้งแต่ตอนเรานอนแล้วอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงนะเนี่ยแบบมีอาการแบบน้ำลายยืดเลย <laughs> feel แบบเครียดอึดอัดแบบกระวนกระวายอะประมาณนั้นน่ะ อ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรามาขอทำภารกิจตรงนี้เอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะเครียดหนักกว่าเดิมถ้าเกิดเรานี่ไงดูดิอาการสั่นเหมือนคนขาดของอะแบบ <laughs> skill action คอมพิวเตอร์ music video work program นี่ไงเขียนเรียงความเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันเขียนทำงานนี่ว่ามันต้องหาเขียนเอาไว้ใช้สอบอะอ๋อนี่ไง microplastic and effect on the human body อันเนี้ยอ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาใช้ที่คอมพิวเตอร์ได้เลย เนี่ยเขียนเรียงความ เหลือเวลาแค่หกชั่วโมง โห แล้วจะทำทันหมดนี้เลยหรือเปล่า นี่ไง กำลังอ่านอ่านพิมพ์พิมพ์เขียนเขียน อย่างนี้ต้องกรออ่ะ speedrun อ่านบรุดบรุดเลยวืดผมอ่านแบบ The Flash เลย เย้เสร็จ complete หนึ่งแล้วก็เหลืออ่านหนังสือเกี่ยวกับการคิดยังไงให้แตกต่าง Why report a local ไม่ใช่ How to จริง How to จริงไงเหมือนในคอมมันจะไม่มีให้เราอ่านนะผมว่าต้องไปที่ร้านหนังสืออ่ะเอ้ยต้องพูดว่าห้องสมุดนะครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไอด้วย <laughs> โอ้ อากาศไม่ดี want to show off trophy โอ้โห ความต้องการแต่ละอย่างของพี่เกอันนี้คือต้องการที่จะอวดถ้วยรางวัล <laughs> feel แบบเออที่บ้านผมมีถ้วยเยอะนี่ไง เอ อาร์ Library จัดไป เอ อาร์ Library อยู่ฝั่งไหนน่าจะฝั่งฝั่งนู้นนะไม่น่าจะไกลมาก ใช่ไหมนี่ไงข้ามถนนไป แค่ตึกบล็อกเดียวเจอเลย แล้วก็ข้ามถนนเลยครับเงี้ยว <laughs> คิดว่าที่นี่คือสิงคโปร์และผมคือคนเถื่อน ผู้ไม่ทำตามกฎจราจรดูแล้วแบบเงี้ยว ต้องมีสักวันแหละที่รถมันจะมาซุยผมไปแน่ๆนี่ไงถึงแล้วของสมุดนี่มาแล้ว เอ อาร์ โอ้โหเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าต้องให้มาหาอีกด้วยนะ นี่ไงหาอ่านหนังสือ Art Book Heal Book Student Personal Tag เอ่อ Room Secret of Wizard Family So Life อันนี้โซไลฟ์ โหเยอะเหมือนกันเนี่ย happy โอ้โหเครียดเครียดเครียด <laughs> อายไม่ไหวแล้วใจเย็นๆมันคลั่งไปแล้วตัวละครผมมันคลั่งไปแล้ว <laughs> ใจเย็นดุมนี่ไงเจอแล้วเอออ่านอันนี้ไปเอาไว้เตรียมเอาไว้ดีเบตด้วยนายต้องอ่านหนังสือนะเพื่อนแล้วนายจะหายเครียดหรือเปล่าวะจิตใจผมก็สงบนิ่งขึ้น แต่เชื่อเถอะประเดี๋ยวกูก็เครียดเหมือนเดิมและแน่นอนผมอ่านแบบ speedrun บรึบรึบรึเปิดรัวๆเออเสร็จเย้ แล้วก็คราวนี้ผมสามารถไปเรียนโดยที่มีความรู้ติดอยู่ในหัวสมองแล้วอ่ะในวันพรุ่งนี้เช้าอ่ะนะอันนี้เนี่ยมันต้องการแบบว่า ต้องการชมตัวเองในกระจกอ่ะเอ้ยเออ play bass เดี๋ยวไปเล่นบาสก็ได้อย่างน้อยก็เสร็จสักอันหนึ่งนะวิ่งข้าม <laughs> ข้ามแบบเอ้ยรถจะซุยผมเหรอแกไม่มีวันได้กินขาอ่อนจะหรอกรถยนต์วุ้ย วุ้ยวุ้ยวุ้ย นี่ตรงนี้มีบาสเล่นก่อนเลย แล้วหน่อยเล่นกับใครด้วยนะต้องโทรเรียกมาเลยไหมเนี่ยเล่นคนเดียวดีกว่าความต้องการจะได้เสร็จไปอีกหนึ่งเรื่อง ส่วนอวดถ้วยรางวัลนี่เออผมมีด้วยเหรอ เย้เล่นเสร็จแล้วนี่ขึ้นมา happy แต่ว่าก็ยังเครียดอยู่อะไอเนี่ยคุยหน่อยพี่ครับผมเครียดมากเลยผมขอแย่งคิวพี่ได้ไหม มึงอีกแล้วอ่ะกูจะกินไอติมก่อนมึงไม่เกี่ยวออกไป <laughs> ได้ครับพี่ได้ <laughs> ได้ครับได้เอ้ยแล้วไอ้นี่มันแก้ไงเนี่ยอันเนี้ยอันเดียวเลยเดี๋ยวนะมันมีไกด์บอกอยู่นี่ผมต้องดูนี่ครับ เอ่อต้องดูไกด์อันนี้มันไกด์สอน ผมอยากดู emotion นี่ไง emotion อยากรู้ว่าแบบ เอ่อความเครียด ที่มันมี โอ้แล้วมันมีสอนการเล่นโคตรเยอะคุณ เยอะเอามากๆเลยระดับที่แบบลองผิดลองถูกได้หมดเลยอย่างนั้นเลยให้ตายเถอะตัวละครมันจะไม่เครียดอะกูนี่แหละเครียด <laughs> ว่าโอ้ฉันจะพานายรอดไปถึงฝั่งยังไงเนี่ยนี่ไง Life and Death ด้วย ถ้าเกิดตัวละครเราตายอ่ะซึ่งตัวละครเราสามารถตายได้จากหลายสาเหตุนะครับหากความต้องการหิวการหลับพลังงานอยู่ในระดับต่ำเกินไปแล้วก็นานเกินไปด้วยเนี่ยสุขภาพของพวกเขาจะเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วแล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ได้หรือว่าแม้แต่การกินอาหารบูดเพราะงั้นก็ควรดูแลตัวละครของคุณอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้เอ่อตายก่อนวัยอันควร <laughs> กินของเน่าก็ตายได้นะครับเดี๋ยวนะแล้วผักเราเก็บไว้นานเกินนี่ ได้ปะเนี่ย แต่ตัวละครคุณตายแล้วก็ใช่ว่าจะตายเลยนะมีการลากเป็นวิญญาณต่อได้ด้วยนะครับมันจะมีค่าความดีความเลวที่เราทำด้วยครับเพราะถ้าเกิดเราทำดีเนี่ยเราจะตายแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ แล้วก็เป็นผีที่เหมือนกับว่าต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนคนอื่นเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไปเกิดอะประมาณนั้นน่ะ <laughs> โอ้โห อย่างนี้ต้องคุยของกินในกระเป๋าทิ้งกันเลยไหมเนี่ยนี่ไง quality bad เรียบร้อยใช่ครับเราสามารถตายได้จากการที่กินไอ้นี่นะ ไม่ควรเก็บของกินไว้ในกระเป๋านานเกินหนึ่งวัน เอาออกมาแล้วก็เอาไปทิ้งเลยโยนมันลงถังไปเลยเออเอาละเดี๋ยวขอกลับบ้านไปทำอาหารกินเองซะหน่อยละกันเนี่ยถึงจะกินไปแล้วก็เหอะแต่ว่ามันกินเพิ่มมาแค่ครึ่งเดียวอ่ะผมยังหิวอยู่เลยอ่ะ ทำอาหารเองบ้างก็ดีอ่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีนี่ไงเลเวลสามเนี่ยมันจะมีของให้เราเนี่ยกินได้เยอะขึ้นเนี่ยอากินสลัดละกันสลัด <laughs> ครั้งก่อนเราทำไว้แต่ว่าเราไม่ได้กินเพราะมันเน่าซะก่อนเก็บไว้ในกระเป๋านานเกิน ครั้งนี้ผมทำแล้วกินเลยละกันกรอด้วยบุบบุบบุบหั่นไปรวดเร็วคลุกอืมมันข้าวหมาเย้ทำเสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไปไหนกินเลย กินนานซะด้วยกรอแล้วก็บรึดกรอบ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 อร่อยแล้วเอาไปล้างก่อนทัทูทัทูแล้วก็เดี๋ยวนะมันมีทำความสะอาดโต๊ะด้วยครับนี่ไง clean table เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือมันอ่านตรงนี้เอาก็ได้นี่ว่า clean up ทำความสะอาดไม่ได้มันน่าจะมีอุปกรณ์ไม่พอมั้งเนี่ยตอนนี้เรามีความกังวลกระวายใจนะผมว่าเดี๋ยวนอนเดี๋ยวมันก็น่าจะหายแหละ นอนไปเลยนี่ไง ถึงมันจะมีความเครียดอึดอัดใจแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะหนุ่มแล้วก็ตื่นเช้ามาต้องไปเรียนด้วยด้วย <laughs> ไอ้บทความกับที่เราอุตส่าห์ไปอ่านมาโตวาทีอ่ะโอ้ หวังว่าผมจะไม่โดนไล่ออกเพราะว่าแค่ลืมอ่านหนังสือหรอกนะ